อย่าไปลงไก่หมูได้เฮียดิ
ได้สีน้ำเงินไปไก่หมูเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อก็บอกให้ลงสีน้ำเงินนั่นล่ะ
ถึงเอียงอ่ะ ถึงเอียงอะไรพี่นะ
เอา เอาผมคือตาย
นั่นแหละมันมันระเบิดลงไหม
ผมตายเลยดิ
แมน ระเบิดเอียงบุมันยิงมากน่ะ
เอา งงบ่มึงบาดนี่
<laughs> ระเบิดไหม ไอ้พี่มันยิงอ่ะพี่จีอย่างบุบุ้ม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 เดียวเรียบร้อย
เอ้า คือเอาพี่จี แม่ง ไม่ได้เรียนเลย อุตส่าห์ลงกันกำลังจีคอนหน้าต่างเหมือนมันเลย โอ้
ปั๊มแล้วยังมาลงผีลงผียังวะ
มันว่ามีหมองชุบอีกนะฮะ
ว่อนที่ที่อันที่อันที่จริงมันเป็นตึกเด้อนี่มันตึกอันตึกตึกระเบิดมันหันมูลอาญาเด้อ
เออ
ก็บอกว่ามาลงสีน้ำเงินที่พาโดดเนี่ย
เรียบร้อยเลยจานปี อีจีรีเลยแบบ
ยังวะงงเลยวะ ก็บ่ได้
บ่มีหมองชุบเลยบัด
มันเป็นด่านที่บ่มีหม่องชุบ
แม่น อีจีรีเลยบัด
อิสราเอลอิสราเอลยิงนิวเคลียร์มาเหมือนกันเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หมดไหมออกไหมตายไหม ดู อุ้ยมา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 ตายตายตาย โอ้
ไอ้ปั๊มยิงผมแล้ว พี่เก่งพี่เก่งนำผมแล้วบางคัน
ไม่เห็นบ่
เออกำลังหิ้วไหม เป็นลังหิ้วทั้งขาง
มันเหมือนนั่งอยู่ทั้งข้างกัน กันนำมาสินำ เขาลงกันตั้งบักหลายหลังเรื่องตีตายอยู่เดียว
เขาเร่งเอาผู้เดียว เขาเร่งยำเอาผู้เดียว ว่าสงสัยบางนั้นลงก่อนแล้วมันเห็นน้ำมาพอดีนะมันก็เลยถ่าเลย
ระเบิดต่ำต่ำต่ำเยอะ
ด่านนี้มันชื่อด่านอย่างครับพี่เข้ามาเล่นด่านเนี่ย เนาะ
ว่า ด้านเมื่อกี้อาวุธแปลกๆหลาย
แมน
ชนเลยชนเลย จอดเน้น
ตกรถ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  โอ้แบง
เออนี่ใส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 ่ เมง นี่ไม่อยากใส่
ซ้ำซ้ำซ้ำมัน เดี๋ยวเดี๋ยว มันมัน มาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อย
เอา
สไนเลยดอกเดียว
มีโอกาสเออเลยปะจุกเลยปะ
เงียบเลย
พี่ปั๊มก็ไม่จอดให้จิโร่ไปชาติเขาขี้อ้อมก้อนหินอยู่ จิโร่ไปชาติกับขี้อ้อมอยู่นี่ อย่าลงเหรอท่าน
อย่าปล่อยไหลอย่าปล่อยไหลยังสั้นเว้ย ยังเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ตาย โอ้
ไปแล้ว
จอดได้ที่ขากันเลย
รถไปแล้ว จอดก้อนหินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
จอดจอด
ไปแล้ว
จอด
ซุ่มนั่นว่ามีคนอยู่ในรถ มันขับมาแล้วนะ
สนามกีฬา
ซุ่มนั่นมาขับมาแล้วขับมาแล้ว
มันก็มาจอดเดี๋ยว
ซุ่มนั่นมามันขับมาแล้วมันขับมาแล้ว
ได้กินต้อยไหม
รถมามีรถมาคนมา วงมันก็บีบอย่างสัตว์
มันคือแดนหนีเหรอวะ
ปล่อยไอ้ไปผู้เดียวเดี๋ยวมันไปผู้เดียว นี่ละอันนั้นจังว่า ชาติเขาปล่อยไอ้ไรเขาไปหาเขา พากระโดดลงรถเลย นั่งจังปางนี่มา ปล่อยไรไปแล้วนั่งเคเล คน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 
ไปตลาดแล้ว กำลังเก็บของเมื่อกี้
ตีหนึ่งเลยตีหนึ่งเลย จับเงียบ
ร้อยเรียบร้อย
เอาบอลมีอีกตัวนึงด้วยไกลนะ ไปหลังบ้านนะมีอีกตัวนึง เออถึงยิงแล้วเอา จะว่า ยิงเก่งอีกแล้ว
โมเมนต์โมเมนต์ไม่ได้ไม่ได้ยิงยิงยิงข้างในมา ยิงอย่างเดียว
พี่อาจจะข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอ็มสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางไกลเลย ไม่ไม่มันมีคนยิงมาแต่ไกลสไน
ยิงมาใส่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพันแผลก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่จะไปพันอยู่หันมัน
โอ้นี่
มันอยู่ใส่
นี่นี่นี่อยู่อยู่กลางบ้านกลางบ้านกลางหมู่บ้าน กลางหมู่บ้านเลย
ใส่ปะ
หลังบ้านหลังบ้าน
บ้านไหนอ่ะ
มีไหมกลางหมู่บ้าน
อะไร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 แล้ว ดึกอะไรวะ
ระเบิดระเบิด
ปั๊มถอยมา
เต็มบ้านเลยนะ
โดนยิงแล้ว ระเบิดใส่มัน
ระเบิดไปแล้ว
มันจะชาร์จบนอ่ะคือยิงมึงไว้
กำลังกำลังกำลังเข้ามากำลัง นี่พี่พี่อยู่อยู่เอินโกดังโกดังน้อย เสื้อแดงนะ
พี่ผู้เดียวบ่
บอบอสองตัว
พี่ปั๊มอ้อมหลังมันดู
โอ้ อยู่โกดังละ
พี่ปั๊มอ้อมเลยเดี๋ยวผม
อ้อมอ้อมไปแล้วอ้อมไปทางคุณทางซ้าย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 ปั๊มซ้ายข้างหลังข้างหลังข้างหลังหลัง ปั๊มหลังปั๊มเลย อ้อมหลังแล้วนะ อ้อมหลังหลังหลังข้างหลังเลย นั่นแหละตรงพี่เราชัยนะ
โอ้สุดยอดอย่าคม
มาอีกมาอีกตัวหนึ่งแฮปปี้มองไอ้โซบไอ้
ถอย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 
สวยแฮปปี้สวยเฮ้ยได้การ
โอ้ไปอีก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  อีกอีกอีกจะใส่บ่เนี่ย
โอ้โหโดนที่ว่ะ ที่หลังหลังว่ะ
หลังหลังหลัง
มีมีซื้อก่อน อุ้ย ยิงยิงยิงไม่
ข้างหลังเลยพี่
โอ้โหแม่งบักหลาย โอ้
อ้อมบ้านเลย
แฮปปี้มองหันบอยู่ด้วยสรุด้วยน่ะ
อ๋อ
แน่น
นี่ก่อน
เข้าบ้านรถ
เฮปปี้แม่
ยิงไก่มันยิงไก่
ลงกับมาบาด
โอ้แม่งเอ้ยอะไรอยู่ชุบ
ไปชิดแล้ว
มันโหเลยว่าเขาติดไปชุบเลย
ชิด
ยินถ่าเลย
ไปชิดเลย
เลย เป็นฉากให้เขาโดดลงเลย โอ้ซ้ายซ้ายมีลงตี้หนึ่งแล้ว ซ้ายเขาลงแล้วเรากลับหลัง
โบเยอะเลย เต็ม
พี่ปั๊บพี่
แม่ง
ไปเนี่ย
แม่งเต็มเลยทีนี้
มันมันจะไปเอาเหมือนกันโอ้ยมันมันลงไปแล้วกลับปั้นกลับปั้น
มันจะขี้ต่ำเฮามันจะขี้ต่ำเฮามันจะขี้ต่ำเฮา เนี่ยเห็นบอมจะขี้ต่ำเฮาไงวะ โอ้ขี้ต่ำกูโอ้ต่ำกูกูว่าแล้วจ้ะ มันจะขี้ต่ำมันจะขี้ต่ำ ขี้ต่ำ เฮ้ย ไหลต่ำแล้วกันลงเลย
ตานี่ก็เป็นแต่ขี้เดียดเนี่ย
ไหลต่ำหมอต่ำหมอแล้ว